สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ กับหัวข้อคำทำนายความรู้สึกที่แท้จริงในใจเขาที่มีต่อเรานะคะ เขาคิดเขารู้สึกเช่นไรกับเราอยู่ เรามาดูไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะมาดูพลังงานตัวเขากันก่อนนะคะ พลังงานตัวเขาตัวตนของเขานิสัยใจคอของเขา ได้ไพ่หกไม้ค่ะ ได้ไพ่อัศวินถ้วย ได้ไพ่สองอ่าได้ไพ่เด็กไม้ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ สิบเหรียญนะ เขาคนนี้เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างชัดเจนนะ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีไฟ เป็นคนที่กระตือรือร้น เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งนะคะ ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง เป็นคนที่ทุ่มเทในเรื่องของการทำงาน นะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะคะ เรียกว่าคนคนนี้มีครบเครื่องในตัวเองนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต เป็นคนที่ทำงานเก่งมาก มีความเป็นผู้นำ มีความชัดเจนในตัวเอง นะคะ แล้วอีกมุมหนึ่งของเขาเนี่ย ไพ่อัศวินถ้วย เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีมากๆนะ เป็นคนที่เข้าคนง่าย ไพ่เด็กไม้ เขาเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มอะไรต่างๆอยู่ตลอดเวลา ในความรู้สึกเขานะคะ คนคนนี้ในหัวเขามีแต่เรื่องงานทั้งนั้นเลย คิดแต่เรื่องงานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดอยู่นิ่ง เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่เฉยนะ เป็นคนที่ชอบทำงาน ไพ่สิบเหรียญเขาเป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่ดูแลครอบครัวเขาดีมากๆ พ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ คนที่เขารักเขาจะดูแลดีมากๆ วันนี้เรามาดูนะคะว่าแล้วพลังงานตัวคุณนะคะ พลังงานตัวตนของคุณ ไพ่สี่ใบ ตัวคุณคุณก็ได้อัศวินไม้เหมือนกันนะ ได้ไพ่แปดถ้วย ได้ไพ่สี่เหรียญค่ะ คุณเป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้ค่อนข้างเก่งนะ เป็นคนที่ถ้ารู้สึกอะไรหรือไม่พอใจอะไร หรือถ้ามีอะไรในใจเนี่ย คุณจะเป็นคนที่เลือกที่จะเก็บ เลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะไม่แสดงออกนะคะ แต่คุณกับเขาจะเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการงาน เป็นคนที่ชอบทำงานเหมือนกัน เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาดเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นเหมือนกัน มุมมองทัศนคติในการทำงานของคุณทั้งคู่คล้ายๆกันเลย นะคะ ในเรื่องของความรักก็คือถ้าว่างก็มาคุย ถ้าไม่ว่างก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ต่างคนต่างทำงานของตัวเองไป นะคะคือคุณไม่ได้เอาตัวเองไปยึดติดกับเขาตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าจะต้องมานั่งคุยกันตลอดไม่ใช่ว่าจะต้องมาเจอกันตลอดจะไม่ใช่นะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาบางช่วงก็อาจจะมีการนิ่งมีการห่างมีการเงียบต่อกันบ้าง นะคะพอว่างเราก็จะมาคุยกันนะแต่ถ้าในเรื่องของความรู้สึกของคุณน่ะในเรื่องของความรักนะคะคุณจะเป็นคนที่ ในเรื่องความรักคือมีก็ได้ไม่มีก็ได้ นะคะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าคุณก็มีความรู้สึกที่ดีให้กับเขาเขาเองเขาก็มีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณด้วยเช่นกันนะคะอย่างที่บอกเลยว่ามุมมองทัศนคติความคิดอะไรต่างๆคุณและเขานะค่อนข้างจะเข้ากันได้ดีมากๆคราวนี้เรามาดูนะคะว่าแล้วเส้นทางความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นมายังไงกันบ้าง ได้ไพ่เดทค่ะ ได้ไพ่เจ็ดเหรียญ ได้ไพ่ The World ได้ไพ่ The Sun คุณกับเขาอาจจะเจอกันทางออนไลน์ นะคะน่าจะเป็นการเจอกันทางออนไลน์นะ แล้วก็มาเจอกันในวันที่ทั้งคู่ต่างคนต่างเคยผ่านประสบการณ์ชีวิตในเรื่องความรักมาก่อน ต่างคนต่างเคยผิดหวังในเรื่องความรักมาก่อน นะคะพอมาเจอกันในวันที่คุณทั้งคู่มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วมีความนิ่งนะคะมีความใจเย็นมีเหตุมีผล ในเรื่องราวความรักคุณทั้งคู่เนี่ยคุณทั้งคู่จะอยู่บนความเป็นจริง นะคะคือเขาเรียกว่าไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในความลุ่มหลงอะนะคะเวลาคุยเวลาเขาเรียกเวลาคุยดูนิสัยใจคอกันเนี่ยคุณทั้งคู่ก็คือเขาเรียกว่าไม่รีบเร่ง ใช้เวลาในการศึกษาดูนิสัยใจคอกัน นะคะเส้นทางความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในเวลานี้ก็ถือว่าเป็นเส้นทางความสัมพันธ์ที่ไปกันไปด้วยกันได้ค่อนข้างดี ต่างคนต่างรู้สึกพึงพอใจซึ่งกันและกันต่างคนต่างรู้สึกมีความสุขในความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยกันทั้งคู่เลย วันนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วความรู้สึกที่เขามีต่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขารู้สึกเช่นไรบ้างในความสัมพันธ์ระหว่างเขาและคุณในตอนนี้ ได้ไพ่ห้าไม้ ได้ไพ่สี่ดาบ ได้ไพ่ควีนถ้วยค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ High Priestess นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาเองเขารู้สึกดีกับคุณนะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่บางครั้งก็เข้าใจยากบางครั้งก็อ่านยากนะคะบางครั้งคุณก็นิ่งบางครั้งคุณก็เงียบ นะคะ บางครั้งคุณก็แทบจะไม่ค่อยคุยอะไรด้วย แต่ในความเป็นตัวตนของคุณเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าเป็นสิ่งที่เขาชอบ เขาชอบหลายๆอย่างนะคะ ที่รวมกันเป็นตัวคุณขึ้นมา ทั้งความเก่งความฉลาด ทั้งมีมุมมองทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิต เป็นคนที่ดูสุภาพเรียบร้อย นะคะ แล้วก็เป็นคนที่บางครั้งก็คาดเดาอารมณ์ได้ค่อนข้างยาก แต่มันกลับกลายเป็นว่าเขามองว่ามันมีเสน่ห์สำหรับเขา คุณเป็นคนที่ไม่มากไปไม่น้อยไปสำหรับเขานะ เป็นคนที่เขาเรียกเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกดี รู้สึกมีความสุขเวลาที่เขาได้คุยกับคุณ เขาสัมผัสได้ นะคะ ถึงความอ่อนโยน ถึงความจริงใจที่คุณมีในความสัมพันธ์นี้นะ วันนี้เราจะมาดูนะคะว่าแล้วคุณล่ะกับความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกเช่นไรกับเขาบ้าง ไพ่สามดาบค่ะ ไพ่ Judgment ไพ่หนึ่งไม้ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่เก้าดาบนะ ตัวคุณในอดีตคุณอาจจะเคยผ่านความผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักมาก่อน นะคะ พอมีเขาเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ย บางครั้งมันก็อาจจะมีบ้างนะ ที่คุณมีความกลัว มีความระแวง กลัวว่าความรักครั้งนี้ เขาจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจอีกไหม ความรักครั้งนี้คุณจะได้สมหวังไหมนะคะ คือคุณมีความกลัวอยู่ในใจ ในขณะที่เขาจะไม่ได้มีความรู้สึกว่ากลัวหรืออะไรเลย นะคะ แต่คุณน่ะกลัวไปเองนะ เพราะว่าไพ่คุณใบนี้คือไพ่ High Priestess นะคะ คุณเป็นคนที่บางครั้งคุณก็คิดมาก เป็นคนที่บางครั้งก็คิดมาก บางครั้งก็มีความหวั่นไหวนะ บางอย่างคุณก็อาจจะคิดไปเอง นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคุณเป็นคนที่บางครั้งคุณก็ขี้น้อยใจนะ ในเรื่องความรู้สึกของคุณ เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะ แต่ข้อดีของคุณคุณเป็นคนที่ โกรธใครโกรธไม่นานแป๊บเดียวคุณก็หายแล้ว ถ้าในเรื่องความรักคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ แล้วคุณจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของความรัก เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกเลยนะว่าคุณเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยมี action อะไรมากนัก มันก็เลยทำให้เหมือนกับบางทีเขาก็อยากจะคาดเดา มันว่าทำให้เขาได้คาดเดาความรู้สึกคุณนะ นะคะ วันนี้เรามาดูกันต่อ แล้วนะคะ ความรู้สึกที่แท้จริงในใจของเขาที่มีต่อคุณ เป็นเช่นไรบ้างนะ ความรู้สึกที่แท้จริงในใจของเขาที่มีต่อคุณได้ไพ่ The Fool ได้ไพ่เด็กเหรียญค่ะ ได้ไพ่เก้าไม้ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่คิงดาบ ความรู้สึกที่แท้จริงภายในใจของเขา ต้องบอกเลยว่าเขาชัดเจนกับตัวเขาเองมากนะคนคนนี้ ถ้าเขารักใครและถ้าเขามั่นใจแล้วเนี่ย เขาจะค่อนข้างจริงจังมาก จริงจังในความรู้สึกของตัวเอง จริงจังกับความสัมพันธ์ด้วย เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นความรู้สึกที่ดี เป็นความรู้สึกที่เขามั่นใจ มั่นใจว่าเขามีใจให้กับคุณ มั่นใจในความรู้สึกของตัวเอง มั่นใจว่าเขาอยากที่จะจริงจังและชัดเจนในความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณ นะคะ เขาพร้อมแล้วนะที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณต่อไป ไพ่ The Fool ขึ้นมา คุณคือคนที่ทำให้เขามีความสุขนะ เหมือนกับว่าบางครั้งเขาอาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องงานเรื่องอะไรของเขานะคะ แต่พอเขาได้คุยกับคุณ ได้เห็นหน้าคุณ เหมือนกับว่าคุณเป็นมุมผ่อนคลายสำหรับเขา ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย ทำให้เขารู้สึกมีความสุข นะคะ เพราะฉะนั้นในใจลึกๆของเขานะคะ ความรู้สึกที่แท้จริงในใจเขาที่มีต่อคุณ ก็คือในตอนนี้ในเวลานี้นะคะ เขามีใจให้กับคุณ เขามีความจริงจังแล้วก็มีความจริงใจในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เรามาดูไพ่สรุปนะคะ ใช้ไพ่ Oracle สรุปความสัมพันธ์คุณและเขานะ ไพ่จะสรุปออกมาว่ายังไงบ้าง ไพ่สวยมากเลยค่ะ ความรักครั้งใหม่ ความสดใส การเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ ความสุขความรักล้นใจ ความอิ่มใจที่มีคุณ คุณเป็นความสุขของเขา คุณคือคนที่ทำให้เขามีรอยยิ้มนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคร่งขรึม อาจเป็นคนที่จริงจัง นะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าซีเรียสอะนะคะ ซีเรียสไปทุกอย่างเลย ก็เลยทำให้เขาเป็นคนที่เครียดง่าย แต่อย่างที่บอกอะคุณคือมุมที่เป็นความสุขของเขา เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุข นะคะ แล้วเขาก็อยากจะใช้เวลากับคุณ อยากที่จะเจอหน้าคุณ ทุกครั้งที่เจอหน้าคุณ คุณทำให้เขามีความสุขโดยที่คุณเองคุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ